สามสองหนึ่งมาอ่ะมา
เอาวิวค่ะ
ค่ะ
anti-aging ของเรา
เออ
การดูแลตัวเองเคล็ดลับ
anti aging
ด้วยวัยนี้แล้วแล้วก็
เออ
<laughs> ก็ต้องเหมาะสมที่สุดค่ะ
เออ
สำหรับ anti aging นะคะ ก็วันนี้มางานเปิดตัว L'Oréal Paris
ค่ะ
Revitalift Triple-Power ซึ่งฟังแล้วน่าใช้มาก
เออ
แล้วก็คืออยากสวยเหมือนแม่ชม
อ๋อมีสปาย
ประเด็นคือดู <laughs> ดูแม่ชมมาตั้งนานแล้ว แล้วคือเหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนมีแต่รู้สึกว่าผิวยิ่งแบบเด็กเด็กเด็กขึ้นเด็กขึ้นอย่างเงี้ย
เออเออ เออ
แล้วเราเลยรู้สึกว่า เออ พอฟังแล้วคล้อยตามอยู่นะ อยากลองใช้มากๆค่ะ
<laughs> แล้วตัวตัววิวเองคือเราดูแลตัวเองยังไงคะเวลาเรา
และใช้
ตัววิวเองเหรอ
ดูแลผิวพรรณเรา
จริง ๆ แล้วถามว่า คนเราก็ต้องมีเข้าคลินิกคลินิกแต่ว่าด้วยการที่แบบเวลาตอนนี้ค่ะ
อืม
ช่วงนี้ถ่ายละครเยอะมาก มันไม่ได้คิวตรงกับหมอง่ายๆที่จะ
อ่า <laughs>
เราก็ต้องหนูก็พยายามหาครีม
อืม
หามาสก์หน้าไปก่อนเลยอย่างเงี้ยใช่ค่ะใช่
แล้วตัวตัวนี้มันช่วยอะไรได้บ้างอะสำหรับวิวตัวนี้มันช่วยอะไรได้บ้าง
จ๋า ตัวนี้ช่วยเรื่องริ้วรอยที่เขาบอกหลักๆนะคะ เพราะว่าเหมือนเป็นการทางกระตุ้นกล้ามเนื้อให้สร้างคอลลาเจนด้วย แล้วก็จุดด่างดำต่างๆ
อืม
คือตอบโจทย์เลยแน่ๆก็คือเรื่องแบบ
เออ
lifting แล้วก็ริ้วรอยเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ซึ่งมันก็คือหน้าเราเลย
อ่าฮะ อืม
มีริ้วรอยถ้าคนเห็นมานานอยู่ก็จะมีปัญหาแบบว่าร่องแก้ม แต่นี่เป็นมานานมากๆแล้วค่ะ
อ่า
ก็เลยรู้สึกว่าเออมันยิ่งพอตอนเนี้ยคอลลาเจนก็น่าจะสร้างน้อยลงน้อยลงหรืออยู่ไหนก็ไม่รู้คอลลาเจนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออลดละ เออ
ก็คงจะต้องเหมือนเสริมเข้าไปทาเซรั่มบำรุงอัดแน่น
อืม
ๆ คือยังคิดเลยว่าโอ้เมื่อกี้ขวดเนี้ย ถ้าอยากลองคือคงอยากโบกเลยค่ะพี่
โบกไปเลยเนาะทุกวัน
จะได้เด็กไปเลยทุกวันใช่
แต่ว่าด้วยความเราเป็นนักแสดงมันต้องใช้ใบหน้าใช้กล้ามเนื้อใบหน้าเยอะมาก
สุดๆเลย คือจะเห็นก็คือถามว่าหัตถการของหมอสามารถทำได้แต่ว่ามันจะแสดงสีหน้าอารมณ์ไม่ได้นะสิพี่
เออ เออ
คือมันมันมันจะสมมติทำเยอะดูแลตัวเองเยอะอะแต่ว่าในศาสตร์การแสดงในศาสตร์ละครของเราอะมันต้องยังต้องขยับหน้าอยู่ใช่
เออ อืมอืม เออ
มันก็เลยต้องอ่ะเป็นการบำรุงที่ว่าให้ดูสุขภาพดีและกันถ้าตึงเกินไปก็อาจจะแสดงสีหน้าไม่ได้
เออ นะ ด้วยความที่เราต้องดูแลตัวเองตลอดเวลามันเคยมีพลาดบ้างไหมเวลาเราแบบฉีดเพิ่มเยอะไปหรืออะไรเงี้ยจนแบบกระทบกับงานเราอะไรเงี้ย
เออ น่าจะแบบเห็นตัวอย่างจากรอบด้านมากกว่า
เออ
คือเข้าแต่ละทีอะค่ะ คือเพราะว่ามันเหี่ยวไม่ไหวแล้ว คือหมายถึงว่าเพราะเป็นคนที่เล่นหรือว่าเรื่องล่าสุดอะอย่างจิตสะกดแค้นอะมันก็น่าเครียดเยอะ
เออ อืมอืม อืม
เล่นเสร็จหนูก็แบบเอ้ยมันจะแก่ปะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เพราะว่าเริ่มขมวดคิ้วแล้วก็คือมีร่องมีอะไรแต่ว่าเรารู้สึกว่าเออเราก็เห็นตัวอย่างหลาย
อืม
ๆ อย่าง หรือว่าที่เขาเตือนๆกันมาว่ามันจะหน้าแบบหน้าตึงหน้าตกใจ
ค่ะ
มีก็มีมีพี่พี่ช่างในกอง
เออ
ก็บอกว่าอันนี้ก็แบบทำมาเยอะเพราะว่าเอาคุ้ม
เออ เออ
พี่ก็เราอย่าไปเอาคุ้มตามนะเพราะว่าหนูหันไปนึกว่าพี่เขาถามตลอดพี่เขาอย่างเงี้ย
เออ เลิกเลิก
สงสัยเลย ใช่หนูก็เลยอ่ะ
อ๋อเราก็เก็บบทเรียนจากคนรอบตัว
บทเรียนบทเรียนแล้วก็อ่ะพอประมาณก็จริง ๆก็คือขอขออ่อนกว่าวัยนิดนึงละกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เมื่อกี้
แต่ว่าไม่ต้องอ่อนมากเลย
เมื่อกี้พูดถึงจิตสะกดแค้นมา
จ้ะ
อืม
เออเป็นเรื่องที่แบบได้วิวรับคำชมมากเลยนะเรื่องการแสดง
ใช่ขอบคุณมาก
อืม
ๆ เลยค่ะ ก็คือก็คิดอยู่ว่า ถ้าอาจจะเกลียดไปเลย
อืมอืม
เออ
คนดูอาจจะแบบชอบไปเลยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหนูรู้สึกว่าเออคนกลับชอบซะงั้นมันเท่เหรอหรือยัง
เออใช่
เออ
ไงเ
เออ
อาจจะชอบเรื่องฝีมือการแสดงของเราไง
ออ ใช่ใช่ค่ะก็ก็เขาก็เห็นอะไรแปลกใหม่แหละเขาก็ในความเป็นอันนี้ก็ยิ่งเป็นเหมือนตัวแม่อย่างหรือเพราะมีลูกด้วยเนาะ
เออ อืม
เออ
ลูกก็แรงแล้วแม่ก็แรงไปอีกอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
มีลูกแล้วแล้วก็แล้วก็ยิ่งแบบ
ก็
เขาก็ก็ดีที่คนชื่นชอบค่ะแล้วก็ไม่ว่าจะไลฟ์หรือว่าไปขายของไปอะไรก็ยังอยากให้เป็นกุณลีเสมอ อยากให้หนูอาละวาดใส่
เออ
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 ตอนตอนนี้เราเห็นบทครั้งแรกเราลังเลมั้งไหมกับบทนี้ที่จะต้องแบบว่าตัดสินใจรับอะไรเงี้ย
เอ อรู้สึกว่าน่าเล่นมากกว่าค่ะแบบว่ารู้สึกว่าเออน่ารับเลยแหละเพราะว่าคนคงเบื่อวิวแบบ
อืม อืม
เดี๋ยวร้องไห้เดี๋ยวอะไรก็เล่นมาเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันถึงวัยแล้วแล้วแล้วเราเองอ่ะเรามองเรื่องแค่ว่าเออ
เออ
คนถามว่าเป็นแม่แล้วบทเป็นแม่มีลูกอะไรอย่างเงี้ยเครียดไหมก็ไม่นะหนูว่ามันก็เป็นปกติมันก็เปลี่ยนบทไปเรื่อยๆแล้วเราบอกว่าเออเราอยากเป็นนักแสดงไม่ได้แบบเป็นแค่นางเอกไปตลอดกาลอะไรอย่างเงี้ยเราดูที่บทมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
ไม่ได้ติดกับว่าเออบทจะต้องมาเล่นเป็นแม่แล้วหรือว่า
คืออืม
ใช่ใช่ใช่ค่ะแต่ว่าในดูในเรื่องว่าเฮ้ยก็เขาเป็นแบบเหมือนแบบบอสอะแบบ
อะไรเงี้ย
อืม
last boss big boss มันสนุกอะเรื่องมันดำเนินด้วยเราอะไรอย่างเงี้ยก็คือจบใช่ค่ะ
เออถึงรับ จริงๆแล้วมันถือว่าสุดหรือยังสำหรับงานแสดงของเราวิว
วิวแต่แต่
สุดหรือยังเหรอคะยัง
อืมอันเนี้ย ยังไปได้อีก
คือยังอยากไปได้อีกคืออันนี้มันเหมือนเป็นการทดสอบเหมือนบททดสอบอีกขั้นหนึ่งที่แบบว่าเล่นอะไรที่มันยากขึ้น
อืม
คือไม่งั้นถ้าเหมือนหนูจะได้พัฒนาการแสดงไปเรื่อยๆ
เออ
แต่แต่แบบเหมือนแต่ละบทแต่ละซีนนี่มันใช้ energy เยอะมากเลยนะวิว
มากๆเลยค่ะเหนื่อยมากเลยอ่ะหนูรู้สึกว่าเอ๊ะ คือเล่นแล้วจะแก่เลยหรือเปล่าอะไร
หรือเปล่าเออ
ใช่
เพราะฉะนั้นบทที่จะรับต่อไปในเรื่องต่อไปนี่มันต้องนี่มากขึ้นไหมมันต้องคิดมากมากขึ้นไหม
มันต้องเยอะมากกว่านี้อีกหรออะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อืม
ก็คิดมากนะคะว่าบทต่อไปจะเล่นเป็นอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าไม่รู้จะทำอะไรต่อไปแล้วซึ่ง
เออ เออ
ถ้าบอกว่าจะมีมากกว่านี้แม่ก็พอแล้วเนาะไม่เป็นป้าเป็นยายอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็เดี๋ยวก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาค่ะดีบ้างร้ายบ้าง
เล่นผีก็ได้เล่นอะไรก็ได้เนอะอยู่แล้ว
ใช่แล้วผีเล่นมาแล้วเป็นสัตว์ก็เล่นมาแล้วก็เลยไม่รู้ว่าจะไปไหนต่อแล้วก็มีเสนอมาได้เลยนะคะพร้อมมา
เออเห็นไหมล่ะ แล้วปีปีนี้แสดงว่ายังยังรับเต็มอัตราอยู่เหรอคะงาน
ก็จริงๆตอนนี้ก็เรียกว่ารับไปก่อนเพราะว่าเงินต้องหาค่ะ
อ่ายังจะ
เออ
ต้องดูต้องตกแต่งบ้าน
ไม่ยังจะยังต้องคิดถึงเรื่อง
เออ
แล้วงานวิวา
เงินอีกเหรอระดับวิวแล้วเนี่ย
โอ้ตอนนี้ก็จริงๆก็เงียบเงียบห่างหายมานานนะคะแล้วก็เหมือนเพิ่งมีตอนนี้ที่ว่าอ่าเรื่องจิตสะกดแค้นได้เล่นได้โชว์ฝีมือแล้วก็เริ่มมีงานต่างๆมากขึ้นก็พอเหมือนเราได้กลับมาเอ่อ
อ่า อ่า
on air ละครอ่ะคนก็เริ่มกลับมาเหมือนจำได้ตอนแรกเหมือนลืมไปแล้วว่าอย่าเพิ่งลืมนะคะยังอยู่ตรงนี้อีกคนสามารถเรียกทำงานได้
อืม เออ แล้วน้องเจนใหม่ก็รู้จัก
ปีนี้
น้องๆ gen ใหม่ใช่รู้จักไม่เนาะรู้จักพี่หน่อยลูกแต่ว่า
พี่หน่อย
<laughs> คือ
อ่ะ
หนูเพิ่งทำคลิปไปว่าลูกก่อนที่จะเป็นแม่เป็นตัวร้ายพี่เคยเล่นเป็นนางเอกมาก่อนนะอาจจะไม่รู้
ต้องทำคลิปแนะนำตัวเองเลย
เออก็เออ
นะแล้วหนูก็บอกว่าให้ไปถามพวกแม่แม่ของน้องฉีดน่าจะรู้จักพี่แฟน
หรอ
เออ
คลับส่วนมากก็เป็นคุณแม่
เคยเวลาแบบออกไปออกไปข้างนอกแล้วเจอแบบเด็กรุ่นใหม่อะไรอย่างเงี้ยแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แล้วแบบแม่เขาอาจจะรู้จักแล้วเขาแบบหันมาถามแม่ใครอะอะไรอย่างงี้มีไหมพี่วิว
มีเยอะเลย
หรอ
ใช่
ก็เลยกลายเป็นปมของวิวมาทำคลิป
หนูก็คือพอเขาพูดแต่ก็ไม่แปลกใจหรอกหนูก็ไม่น่าจะรู้จักหรอกลูกพี่ก็เออคุณแม่เคยดูอะไรอย่างเงี้ย
เออ เอ
เออนอกจากเรื่อง
ค่ะ
อ
งานได้ไปต่อแล้วอะไรได้ไปต่ออีกครับสำหรับปีนี้ของวิว
ก็หวังว่า จะไปต่อเรื่อยๆค่ะก็จริงๆก็ยังอยากทำงานในวงการบันเทิงเพราะว่ารักอยู่แต่ว่าทุกวันนี้
อืม
อืม
ที่ที่ไม่ค่อยแบบละครยังไม่มีในตอนนั้นเราก็เลยไปลุยธุรกิจแต่ว่าตอนนี้ก็ทำควบคู่ไปด้วยค่ะ
อืม อ่า อ่าก็ไหว
ความรักได้ไปต่อไหมลูก
จ๋า
ความรักเป็นไงเป็น
ของธุรกิจ
ต่อต้องต่อสิ
ต่อต้องต่อเราต้องต่อ
เออ มีเตรียมงานไปถึงไหน
ไม่
เดี๋ยว
แล้ว
สามารถ
เออ
อะวิว
ไปไหนกันได้แล้วนะคะ
ไม่แล้วเออ
เตรียมงานไปถึงไหนแล้วอะ
กับงานแต่งงานที่เหมือนว่าตั้งแผนไว้ก็
ก็ plan plan ไว้ว่าปลายปีค่ะพี่แต่ว่าคือก็ยังไม่เริ่ม plan อะไรกันเลยแล้วก็คือรู้สึกแค่คือพอตอนนี้มันเหนื่อยเรื่องการเอ่อตกแต่งบ้านเหมือนแบบเราทำบ้านก่อนเพราะว่าอ่ะเดี๋ยวแต่งงานแล้วเราจะได้มีที่อยู่มีอะไรอย่างเงี้ยเรือนหออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เรื่องธุรกิจหรือว่ากำลังจะเปิดคาเฟ่ร้านอาหารที่จากทำเบอร์เกอร์จะมีร้านให้นั่งทานด้วย
หรอ อืม อ่าอ่าอ่า ค่ะ อ๋อ
ก็เลยจะลุยเหมือนเงินหลายอย่างลงทุนหลายอย่าง
เออ
อันนี้คือลงทุนร่วมกัน
ไม่แล้วอย่างนี้จะทันไหมอ่ะ
ก็เราบอกกันแล้วว่าไม่เป็นไรไม่ซีเรียสคือหมายถึงว่าถ้าไม่ปลายปีก็เป็นต้นปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าซึ่งไงเราก็คุยกันอยู่ทุกวันอยู่แล้วพอหมายอยู่ด้วยกันแล้วก็คุณพ่อคุณแม่รู้เรื่องอ่ะมันไม่ได้ปัญหาหายไปไหนมันเป็นเรารู้สึกว่าเออคุยกันแบบโตๆอยู่แล้วไม่ได้ว่าเฮ้ยฉันต้องแต่งในเป๊ะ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 แต่วิวว่าเอาอย่างเงี้ยดูก่อนว่าเขาบอกว่าโรงแรมเนี่ยถ้าเราไม่จองอ่ะปลายปีก็แน่นๆใช่ไหมคะมันเป็นเอออย่างงั้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งหนูว่าพอเขาเรียกว่าลองชิมลางในการใส่ชุดแต่งงาน
อืม อ๋อ อืม อืม เออ ใช่มันเป็นเทศกาลแต่งงานเลยนะปลายปี เออ อืม
แต่งงานมาก็เยอะมากๆในละครอะไรอย่างเงี้ยยังคิดไม่ออกว่าถ้างานตัวเองมันจะเป็นแบบไหนดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออแต่ว่าก็คุยกัน
ยังไม่ได้ลองเลยใช่ใช่
ไม่ได้เริ่มเลยตอนนี้
เลิกก็ยังไม่ได้เคาะยังไม่ได้ระบุชัดเจน
ยังยังค่ะยังค่ะตอนแรกก็แบบเอ้ยเลิกสะดวกละกันเพราะเราแบบว่าชิลๆอยู่แล้วแต่ว่าทางคุณพ่อคุณแม่ของทั้งสองฝ่ายก็บอกว่าดูฤกษ์ซะหน่อยเถอะลูกอะไร
เออ นิดนึง
อ่าใช่
นิดนึง
แล้วเรามีแบบความความเขาเรียกว่าสองคนคุยกันตลอดเนี่ยมันมันมีกลัวมันแบบระยะเวลาที่มันมันความตื่นเต้นมันจะหายไปไหมในการเตรียมงานบิว
คือ คือจริงๆถามว่าเมื่อก่อนก็คิดว่าเราเล่นละครแล้วก็แต่งงานมาเยอะมากพอมันจะตื่นเต้นหรอในงานตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออเออ
เออ
ก็แบบถามพวกพี่อ้อมเบียดาไปพี่ตื่นเต้นสิงานตัวเองมันก็ตื่นเต้นตื่นเต้นกว่าแล้วมันมีความเรียวมันมีความรู้สึกจริงแล้วมันก็ส่วนมากจะเหนื่อยซะมากกว่าอะไรเงี้ยหนูก็ขอคำปรึกษาพี่ๆแต่ว่าถามว่างานตัวเองก็ยังตื่นเต้นอยู่ค่ะแล้วก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรเดี๋ยวจะคอยอัปเดตแต่ว่าก็อยากให้แน่ใจก่อนไม่ได้แบบ
เออ เออ
เราไม่มีอะไรปิดบังอยู่แล้ว
อ่า
อย่าง
เออ
ค่ะ
อย่างตอนนี้เนี่ยคือสังคมก็เปิดกว้างเรื่องการอยู่ก่อนแต่งของเรา อยากจะทดลองใช้ชีวิตด้วยกันไหมคะหรือว่ายังไง หรือว่าเราซีเรียสเรื่องนี้
เออจริงๆแล้ว ก็ถามว่าการอยู่ก่อนแต่งหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเอ่อทางทางบ้านทางครอบครัว แบบคุณพ่อคุณแม่ก็ซีเรียสก็ซีเรียสเป็นปกติค่ะเพราะว่าครอบครัวแบบไทยแท้เลยแต่ว่าเราไม่ได้มองว่าเขาก็ไม่ได้ว่าเออกีดกันหรือว่าว่าคนที่เลือกเลือกเลือกแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าสำหรับเราอ่ะเราก็มองว่าโตแล้วก็คือมีไปมาหาสู่กันมีไปมีคอนโดมีอะไรต่างๆไปพักผ่อนต่างประเทศคือแบบใช้ชีวิตกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ อืม เออ
มันก็เลยรู้สึกว่าเออแต่เราว่ามันก็ไม่มีปัญหาอะไรกันแต่ว่าก็เลยเนี่ยค่ะรีบสร้างบ้านเลยเดี๋ยวก็อาจจะได้แบบอยู่แบบ
เออ เออ ที่พี่อืม
ต้อง
อืมก็เป็นบ้านที่เป็นเรือนหอเลยใช่ไหมวิว
เมื่อกี้ที่พี่บอกว่ามีแบบอ่ะ
ใช่ใช่
พี่บอกว่าเมื่อกี้อะไรรอให้มันแน่ใจก่อนอะไรอะไรมันยังไม่แน่ใจอีกอะค่ะ
หมายถึงหมายถึงยังไงนะคะ
ที่พี่บอกว่ารอให้มันแน่แน่ใจก่อนแน่นอนก่อน
อ๋อไม่ใช่หมายถึงว่า บ้านหมายถึงบ้านหรือว่าแต่งงาน
ไม่ประโยค
หมายถึงว่าการ
น่าจะ
เออการ
แต่งงาน
การ
แต่งงาน
อะไรเงี้
แต่งงาน
เมื่อกี้
ยเออ
แต่งงานอ๋อไม่ได้มีอะไรคือแน่ใจคือหมายถึงว่าเรื่องเรื่องสถานที่อะไรต่างๆ
อ่า
อ๋อให้ลงตัว
plan ที่แน่นอนหนู
ให้มันเคาะ
ก่อนก่อน
ใช่หนูยังไม่ได้สามารถตอบอะไร
ก่อนก็ตกใจ
เออแต่มันต้องใช้
ได้
เออ
เวลาในการจองเยอะเหมือนกันนะเรื่องคิวเรื่องวันเรื่องอะไรเงี้ยเออ
โอ้หลักหลักหลายจริงๆค่ะก็คือตอนนี้วุ่นมากๆแหละแล้วก็ตอนนี้ถ่ายเรื่องหงสาวดีช่องวันอยู่
เรื่องแขกเรื่องอะไรอีก
อ่า
ด้วยก็คือยกไป ยกไปตลอดแบบต่างจังหวัดใช่ค่ะ
ต่างจังหวัด เออใช้ organize ไหมลูกหรือว่าจะทำเอง
อ่า
จะใช้ organize ไหม
น่าจะใช้น่าจะใช้มี
ทำเองไม่ไหวเนาะ
มีคนนึงที่แบบว่าเสนอหนูมากเลยว่าจะทำพี่เอมี่กลิ่นประทุม
หรอ
พี่เอมี่พี่ซีเล่น
เหมือน
งานเราเปิดมามันจะโกงกันตั้งแต่เปิดงานเลยนะ
ละครด้วยกัน แม่ก็แม่มี่ก็บอกว่ามิวพี่อยากช่วยมาเลยอะไรอย่างเงี้ยเออใช่ค่ะก็
เออเออ
ช่วง
คือพี่ๆในวงการอีกเยอะเลยที่อยากช่วยก็เดี๋ยวดูกันว่างานจะออกมาสนุกแค่ไหน
โอเค
ช่วงนี้เราเออเราเหมือนไม่ค่อยมีรูปคู่ความหวานเลยช่วงนี้หรือว่าเรายุ่งหรือยังไง
อืม
คือถ้าถามว่าหนูว่ามันเอาแล้วแบบเชยแล้วสำหรับการที่แบบว่ายืนยันจากรูปว่าแบบหวาน
เออ
เออเออ
อยู่อ่ะคนก็เลี่ยนแล้วแหละเออ
จะต้องอวดตลอด
เออต้องเออ
เออ ก็ก็จริงๆคือสภาพอะค่ะมันไม่ได้สวยเหมือนออกงานกันทุกวันหรอกพี่พี่
เออเออ
เออ
มันจะมาถ่ายรูปลงไอจีมันก็เยินนะ
ก็อยากหัวฟูอยู่บ้านบ้าง
ใช่ใช่ก็ก็ก็อยู่ด้วยก็อยู่ก็เจอกันตลอดไปไหนทำงานด้วยกันอย่างเงี้ยแต่มันเยินไงก็คือถ้าสวยอะเดี๋ยวเห็นรูปโพสแน่นอนค่ะ
เออ คือค่ะเออ
<laughs>
โอเคครับขอบคุณครับ
ได้ค่ะก็ได้ค่ะฝากของสวัสดีด้วยนะคะ
ค่ะ